สวัสดีครับ ผมป๋าเอ็ดรถเก่าแต่ยังเก่าอยู่นะครับตอนนี้มาซื้ออะไหล่นะครับซื้ออะไหล่ Honda Jazz นะครับที่เอามาขาย นะครับช่วงนี้ก็วิ่งใช้ด้วยอะไรด้วยปรากฏว่ามันก็มีอะไรที่ต้องทำนะครับตอนนี้มาซื้ออะไหล่ ใช้ไปใช้มาเราเวลารถเราเอามาเราใช้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็มีอะไรเสื่อมสภาพอยู่กับเราเราก็ทำเลยนะครับตอนนี้มาซื้ออะไหล่ที่ร้านนะครับแล้วเดี๋ยวกลับไปที่อู่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเราทำอะไรบ้างนะครับเก็บอะไรบ้าง นี่ Honda Jazz เอามาเช็คช่วงล่างหน่อยนะครับวิ่งไปวิ่งมา วิ่งใช้งานด้วยเริ่มมีเสียงดัง ก็ ทำซะเลย ฝั่งนี้นะเปลี่ยนเขาเรียกไม้ตีกองนะครับ ส่วนล้อหลังนั่นจานดี จานเป็นรอยนะครับจานเบรกเป็นรอย นิดๆก็ทำซะเลยนะครับเกียร์จานเบรกเลย เป็นนิดๆเช็คสี่ล้อเลยนะครับ เดี๋ยวก็ โช้คคู่หน้านี่เดี๋ยวไปทำใหม่ เพราะว่าฝั่งนี้เริ่มมีปัญหานิดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปทำใหม่ เปลี่ยนเบ้าโช้ค อะไรมาแล้ว ได้อะไรมาแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนข้างหน้านี่จะเปลี่ยนเป็น เขาเรียกไม้ตีกองนะครับไม้ตีกองแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องทำโช้คนะครับโช้คฝั่งนี้ โช้คฝั่งนี้นะครับรู้สึกไม่ค่อยดีละ ฝั่งนู้นดีอยู่ คันนี้นะครับก็เปลี่ยนเบ้าโช้ค แล้วก็ข้างหลังเช็คแล้ว จานมีรอยนะครับ ก็เดี๋ยวเจียจานเบรก เจียจานเบรกสองล้อหลัง ครับเป็นนิดๆหน่อยๆอะไรก็ นะครับเริ่มทำไปเลย เปลี่ยนไปเลยไม่ต้องไปรอมันเป็นเยอะนะครับเป็นเยอะเดี๋ยวมันลามไปตรงอื่น นี้เราวิ่งใช้ด้วยยังขายไม่ได้เราก็ใช้ไปเป็นอะไรกับเราเราเปลี่ยนให้เลยนะครับลูกค้าเอาไปใช้ก็สบายใจไปเลย อันนี้ Honda Jazz นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ